ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มียาริสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ เป็นตัว 1.2 Sport ครับ ปี 2020 ครับ เลขไมล์ 60,000 กับราคาอยู่ที่ 379,000 ราคาถูกๆครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะป้ายทะเบียน 2199 สุราษฎร์ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้เพราะว่ารถทุกคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนทุกคันนะครับ เวลารถเข้ามาที่เต็นท์เรา เราอยู่มีนบุรีครับนะเสรีไทย 68 แยก 1 ครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับว่ารถสภาพเกรด A เป็นยังไงนะครับ ก็ด้านในครับ เวลาเรา QC หรือเวลาอะไรเราถอดเบาะออกทั้งหมด เราก็จะเห็นพวกจุดเม็ดอาร์ค พวกอะไรที่อยู่ใต้ท้องครับว่าจะสภาพเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่าเราทำยังไงกันนะครับนะว่ารถเกรด A เป็นยังไง เดี๋ยวรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีตัวยาริสครับนะเป็น yarishatchback 5 ประตูครับ 1.2 สปอร์ตครับ ปี 2020.21 คันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งครับนะแล้วก็เลขไมล์ครับนะอยู่ที่ 60,000 แค่นั้นครับนะก็เป็นรถที่ราคาถูกนะครับ ในอัลติส 1.2 สปอร์ตนี้คันนี้ก็ถูกๆแล้วนะ 379,000 นะครับก็คันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนละกันครับนะแล้วก็มีกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากโตโยต้าให้แล้วเรียบร้อยครับนะผมอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าปากนี้เป็นร้อนในนะครับ ก็จะพยายามพูดให้ชัดที่สุดนะครับ โอเค วันนี้ก็จะพามาดูนะครับนะว่าเวลาเรา QC หรือเวลาเราทำอะไรกับรถคันนี้ เวลารถเข้ามาใหม่เราทำอะไรมั่งนะครับ ก็บอกเลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดง เราทำเหมือนป้ายแดงลูกค้าต้องได้เหมือนกับป้ายแดงเลยนะครับ ก็เรามาดูด้านหน้าก่อนครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะ ตลอดอายุสัญญาครับ ตัวแก็บครับเนาะระหว่างตัวรถครับ ไม่มีอ้าแน่นอนนี่ครับ รถเกรด A นะ เวลาดูกันชนด้านหน้าครับ ให้ดูแก็บตัวนี้เลย แล้วก็เนื้อผิวของเขาครับนะ ต้องเป็นแบบเปลือกส้มแบบนี้นะครับนะ ต้องไม่เรียบนะ ถ้าเรียบมาจำไว้เสมอว่าคันนั้นมีการโป๊ะ สีมานะครับนะ ต้องเป็นแบบผิวเปลือกส้มแบบนี้เลยเห็นไหม นะ ทั้งคันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นรถพวกแคมรี่พวกอะไรต้องเป็นเปลือกแบบนี้เลยนะครับ เป็นผิวส้มแบบนี้แล้วก็สภาพของโคมไฟนะครับ ต้องแบบไม่มีรอยหินกระเด็น เป็น LED แล้วทั้งหมด แล้วก็มีตัว Daytime แบบไกลนิ่งสวยๆครับนะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น No Black ครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะนะ 1.2 Sport ครับ ปี 2020 แล้วก็ราคา 379,000 ก็ถือว่าดีครับนะ บางตัวครับนะ บางรุ่นไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ อันนี้ก็ลูกค้าคนเก่าเขาก็ใส่มาให้แล้ว นอกจากจะได้เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมนะครับ ถึงจะได้มา แล้วก็ตัวนี้ครับ กระจก เป็นกระจกสีดำแล้วนะครับ ก็สวยๆอีกหนึ่งคันนะแล้วก็ในส่วนของตัวแก็บอีกฝั่งหนึ่งไม่มีอ้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ล้อแม็กปัดเงาสีสุโทนแล้วเรียบร้อยครับนะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวยางนี้ ขออภัยนะ ยางนี้เป็นของผมดูให้ก่อนนะของ BS Good นะ กุลิกนะครับนะก็เป็นยางมียี่ห้อเป็นยางยี่ห้อไทยนะยางปี 2021 ครับเอาไปใช้งานยาวๆแล้วก็ตัว โช้คครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมตัวกระจกไม่มีรอยเฉี่ยวของมอเตอร์ไซค์นะสีสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกนี้ของแท้ นะครับจากโตโยต้าผมเดินดูให้รอบคันแล้วมือจับนี้สวยๆเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับสันเหลี่ยมคมๆครับความเงาคมๆครับด้านล่างตรงนี้เป็นสเกิร์ตสีดำนะครับเป็นกาบข้างของแท้จากโตโยต้าที่เขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับด้านบนครับสภาพหลังคาแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหลังครับนะก็มีสเกิร์ตครับของแท้จากโตโยต้าอีกเหมือนกันแล้วก็เขียนคำว่ายาริสครับนะสีสวยแบบนี้กระจกของแท้ครับเป็นสีเดียวกันกับเส้นเลฟ้านะครับดอกเบี้ยต่ำสุดครับนะ 2.39 เรามีให้เหมือนกันส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะไม่ต้องกังวลครับ ก็ไม่ต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะครับผลอนุมัติผ่านแล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ด้วยทั่วประเทศครับเหนือออกตกใต้ส่งหมดเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายครับอุดรหนองคายนะบึงกาฬแถวๆนู้นนะแล้วก็ภาคใต้ครับนะภูเก็ตครับกระบี่อย่างเงี้ยนะครับนะสุราษฎร์อย่างเงี้ยครับนะ เรามีบริการฝากเซ็นหมดหรือใต้สุราษฎร์ลงไปนะใต้กระบี่ใต้ลงไปก็มีเซ็นเหมือนกันนะครับแค่ติดต่อมานะครับผลอนุมัติผ่านแล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ด้วยแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างนี้ก็คมๆล้อแม็กสีสวยทั้ง4ล้อครับรอยเป็นฟุตบาทแทบไม่มีนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับ สวยๆนะครับเป็นแม็กปัดเงาของแท้จากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยครับหน้าภายในให้ดูก่อนครับ นี่นะซีลทางมะพร้าวครับนะ อันนี้ที่เป็นสีดำเพราะเขาเคลือบกันสนิมมานะครับพ่นกันสนิมมาก็ถือว่าสวยถือว่าโอเครถทุกคันครับตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมีการพ่นสนิมจากโรงงานแล้วเรียบร้อยครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำใหม่นะครับนะไม่ต้องเอาไปพ่นเพิ่มเติมครับเขาพ่นมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะหมดกังวลได้ครับนะเรื่องใต้ท้องเป็นสนิมตัวซุ้มล้อเป็นโช้คนะครับก็หมดกังวลได้นะครับนะก็สีสวยเลยทั้ง4ล้อผมให้ดูก่อนนี่ครับแล้วก็จะพามาดูในส่วนของด้านในนะครับ เวลาเราได้รถมานะครับนะ เวลาเราได้รถมาเราจะทำยังไงคือเราจะถอดเบาะออกแบบนี้เลยนะครับ ถอดเบาะออกแบบนี้เลยเพื่ออะไรครับนะเพื่อทำการดูดฝุ่นครับทำความสะอาดนะเพราะว่ารถมือสองเนาะมีการใช้งานมาเวลามีเด็กมีอะไรหรือมีผู้ใหญ่มีอะไรกินขนมอย่างเงี้ยเศษขนมอยู่ข้างใต้มดขึ้นมดอะไรมีกลิ่นส่งกลิ่นส่งอะไรนะครับ เราก็จะพยายามทำแบบนี้เลยครับนะถอดเบาะออกเพื่อทำการดูดฝุ่นครับ นี่มันก็เป็นข้อดีนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเลยว่า รถเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาไหมก็จะดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นซีลทางมะพร้าวนะเป็นซิลิโคนยาจากโรงงานนะครับ เป็นซิลิโคนยาจากโรงงานคืออันนี้ของแท้นะครับของแท้เลยแล้วก็จุดเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบครับชุดสายไฟชุดอะไรต่างๆนะอยู่ในสภาพดีนะครับนะตรงนี้ที่เขาติดไว้เพื่อไม่ให้มัน เวลาขับรถนะไม่ให้มันเคาะกับนี้ไม่ให้มีเสียงนะครับนะก็ทำมาดีนะครับนะเราก็ทำการดูดฝุ่นดูดอะไร ตัวพรมพวกนี้ก็เราจะเอาออกแล้วก็ทำการดูดฝุ่น วันนี้ก็ได้โอกาสครับนะได้มาถ่าย จะได้เห็นกันว่าขั้นตอนการทำงานของเราเป็นยังไงนะครับนะเรามีการ QC ทั้งหมด 3 QC นะครับนะ QC รถเข้าใหม่แล้วก็ QC ซ้ำรอบแรกว่าเหลืออะไรทำอะไรพลาดไปไหมแล้วก็ QC รอบสุดท้ายคือ QC ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่เขาติดมานะครับนะเพื่อเป็นกันรอย ก็ถือว่าโอเค คานข้างคาน B ครับ หัวน็อตนี้คมกริบอยู่แล้วทั้งสองฝั่งตัวหนังสืออะไรอยู่ครบ คาน A สวยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ เราถอดออกเพื่อทำการดูดฝุ่น นะครับนะดูดฝุ่นแบบนี้เลย ออปชันอะไรต่างๆที่ผมรีวิวมาเหมือนกันหมดครับ ด้านในเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เห็นมิติอีกมิติหนึ่งนะ เวลาเราถอดเบาะออกนะครับ แล้วก็ เบาะนี้เราก็ไปทำเวลามันมีพวกคราบ liquid คราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถอดทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดไว้ 1 วันนะครับนะตากแดดไว้ 1 วันเพื่อไล่กลิ่นอับนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ลูกค้าเอาไปใช้ต่อก็คือ หมดกังวลได้ครับนะว่ารถคันนี้จะมีพวกเศษขนม พวกฝุ่นเยอะพวกอะไรครับนะไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็เลขตัวถังของเขาจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใต้เบาะนะครับ เปิดขึ้นมานะครับนะ ไอ้สีดำๆนี้คือเขาลอกลายนะเขาใช้ดินสอลอกลายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังสามารถเอาไปตรวจสอบกับทางโตโยต้าได้เลยครับ เลขไมล์มีการกอไหมคันนี้มีการเคยทำอะไรมามั่งนะครับนะสามารถตรวจสอบกับทางโตโยต้าได้พวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยครับนะหน้าจอขนาด 4.2 นิ้ว นะ 4.2 นิ้วแดชบอร์ดสวยๆครับ จุดวางพระจุดวางอะไรไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมีโหมด auto run ให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัวปี 2020 ก็ถือว่าให้มาเยอะนะ แล้วก็กันล้อฟรีครับนะแล้วก็ปรับลำแสง นะครับนะก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับ นี่ตัวเบาะผมเอาออกมานะครับ ผมเอาออกมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ย้ำอีกทีฟรีดาวน์ได้ครับนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 นะครับผ่อน 6,500 ก็ถือว่าสวย ถือว่าสวยเลยแหละคันสีขาวนะครับนะราคาถูกด้วย 379,000 นะครับ ใครไวกว่าได้ก่อนนะ ใครไวกว่าได้ก่อนนะได้เห็นสภาพเดิมๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็รีบๆกันเถอะครับนะครับกุญแจนะครับนะจะเป็นแบบเสียบไข จะเป็นแบบเสียบไขอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูแล้วกันนะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์เปิดดังมากเลยอย่าเสียงเข้าไมค์นะครับโอเค ตัวนี้ครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 62,894 กิโลเมตรครับนะเป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตแบบนี้ครับ
มันทางเดินอาหารและตับ สถาบันหลอดเลือดและระบบประสาท
ผ่อนเสียงแป๊บหนึ่ง
สถาบันสุขภาพ ทางสตรี สถาบันกุมารเวช
โอเคผ่อนเสียงแป๊บนึงอย่าต้องถมติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะปัดทรงสปอร์ตครับนะแดชบอร์ดสวยๆจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับวางโทรศัพท์ไม่มีนะครับนะแล้วก็ในส่วนของนี่นะคู่มือมีให้ครบครับนะคู่มือมีให้ครบแบบนี้เลย ลูกค้าก็สามารถเอาเข้าศูนย์ปกติได้นะครับแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนครับของแท้จากโตโยต้าครับ 4.2 นิ้วมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับทำอะไรได้มั่งนะครับนะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครับนะโอ้โหนะสีสวยอีกคันหนึ่งนะ USB ได้ iPod ได้ Bluetooth ได้วิทยุได้ครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยครับข้อดีของ Apple Pay คือยังไงครับเวลาเราดู Google Map ในมือถือนะมันจะมาโชว์ที่หน้าจอตรงนี้เลย นะโอ้โห ครับเมื่อกี้ก็ขออภัยนิดนึงนะครับนะเพราะว่าอะไรไม่ แบตไม่หมดนะครับนะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่นะครับนะก็หน้าจอก็สวยๆครับนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับนะข้อดีของเขาต่อจากเมื่อกี้เลยนะก็คือเวลาเราเข้า Google Map ครับนะครับก็ ที่โทรศัพท์นะมันก็จะไปโชว์ที่หน้าจอนะครับนะแล้วก็พวกคู่มือพวกอะไรมีครบครับลูกค้าสามารถเอาไปเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะครับนะก็อีกสภาพหนึ่งสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับนะให้ดูก่อนนี่ครับ หัวน็อตคมกริบแบบนี้นะต้องไม่มีรอยประแจแตะเลยนะครับนะนี่สวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ สวยนะ คันนี้บอกเลยว่าแจ่มมากนะครับนะใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสันเหลี่ยมคมๆวิธีดูหัวน็อตครับต้องไม่มีรอยประแจแตะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสันเหลี่ยมครบๆแบบนี้ตัวโช้คอยู่ในสภาพดีนี่คือรถสภาพเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน แล้วก็ภายในครับนี่ครับนะอุปกรณ์เติมลมนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมดึงออกให้นะครับซีลทางมะพร้าวจากโรงงานต้องอยู่ครบปกติเหมือนเดิมแบบนี้ครับต้องมีทุกจุดนะต้องมีทุกจุดนะครับแล้วก็สีสวยแหละคันนี้สวยแหละ100ผมให้100สำหรับคันนี้ครับแล้วก็กล้องด้านหลังนะตัวเลนส์ชัดๆแบบนี้ โอเคไหม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา สุดท้ายนี้แล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็มาในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับนะอันดับแรกก่อนเลยครับมาดูที่ฝากระโปรงก่อนนี่ครับ นะต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตคมๆแบบนี้ครับทั้งบนและล่างสันเหลี่ยมครับนะโอ้โหกิบๆแบบนี้สติกเกอร์อยู่ครบปกติครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอนนะครับไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงไปแน่นอนครับสวยทั้งสองฝั่งหัวน็อตครับนะซ้ายขวาตัวซุ้มโช้คครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำหัวน็อตคมกริบครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับเครื่องยนต์สวยๆแบบนี้ครับรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะซุ้มโช้คครับสวยทั้งซ้ายและขวาการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วครับ92 แรงม้า ลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับนะส่วนแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปี แล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันสำหรับคันนี้ครับนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะครับใครไวกว่าได้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ขอย้ำอีกทีว่าเป็นยาริสนะครับ 1.2 สปอร์ตปี 2020.21 ครับเลขไมล์60,000 กับราคา 700,000 ไม่ใช่ 700,000 ขออภัยครับ 379,000 นะครับ ถูกที่สุดแล้วณตอนนี้ครับนะแล้วก็สภาพที่สวยเราจะได้เห็นการทำงานด้วยนะครับว่าเราทำงานกันยังไงนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ